สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวจะไปนะครับผมวันนี้พบกับรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งน้ำหอมในวันนี้เป็นน้ำหอมที่เกี่ยวข้องกับช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานั่นก็คือช่วงเทศกาลแห่งการแต่งงานนี่ทุกคนผมจะบอกว่าช่วงนี้มีคนแต่งงานทั้งหมดเยอะมากนะครับผมเพื่อนผมเนี่ยในช่วงแบบ24 25 26 พฤศจิกาเนี้ย คือแต่งงาน3คู่งงมากนะครับผมแล้วก็ต้นเดือนธันวาก็มีอีกนะครับผมโอเคแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมโอเคน้ำหอมในวันนี้ที่ผมจะนำมาพูดถึงอาจจะเป็นน้ำหอมที่เป็นความรู้สึกของผมคนเดียวคุณอาจจะดมแล้วหรือคุณไปลองแล้วหรือคุณรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ตรงจริตกับการที่จะเอาไปงานแต่งของคุณอันนี้ก็อีกเรื่องนึงสามารถ discussion สามารถคุยกันได้นะครับผมชอบนะครับผมแต่ว่ากรุณาสุภาพนิดนึงเพราะว่าถ้าคุณกวงติงมาตวงติงขับนะครับโอเคน้ำหอมตัวแรกที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมจะไปงานแต่งผมจะใช้นั่นก็คือน้ำหอมตัวนี้ทุกคน1 2 3ปิ้งเซอร์ไพรส์ไหม <laughs> อันนี้คือ Chanel Platinum Egoiste ครับทุกคนถามว่าทำไมผมถึงอยากจะใช้น้ำหอมตัวนี้ไปงานแต่ง บอกเลยครับว่า น้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่มีความรู้สึกถึงความชายแท้มาก เป็นน้ำหอมที่ดมไปแล้วรู้สึกถึงความเป็นผู้ชายเป็นน้ำหอมที่ดมไปแล้วมีความเป็นสมุนไพรมีความเผ็ดเผ็ดซ่าๆในกลิ่นเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับผมเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความหรูหราดูดีดูแพงอีกในหนึ่งหลายคนบอกว่าน้ำหอมตัวนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนกับร้าน barber ราคาแพงประมาณนี้ใช่ไหมครับผมถามว่ามันเหมือนไหมมันก็มี feel ครีมโกนหนวดอะไรอย่างนี้ดูแต่ทั้งหมดทั้งมวลในน้ำหอมตัวนี้ทุกคนเขาสามารถ blend กลิ่นให้ทุกอย่างมันรวมกันมาในมวลที่พอดิบพอดีเป็นมวลที่ให้ความรู้สึกถึงความดูดีดูแพงดูหรูหราใช้น้ำหอมตัวนี้ไปนะครับผมคุณจะรู้สึกถึงงานแต่งที่แบบ แต่งในโรงแรมประมาณนี้นะครับผมถามว่าน้ำหอมตัวนี้นอกจากใช้ในงานแต่งได้ไหมใช้ไปงานอื่นได้ไหมได้ครับผมว่ามันเป็นน้ำหอมที่ใช้ไม่ได้ยากขนาดนั้นทุกคนอาจจะไม่ใช่น้ำหอมที่เหมาะกับเสื้อลายการ์ตูนดังนั้นถ้ามันไม่ได้เหมาะกับเสื้อลายการ์ตูนอ่ะเหมาะกับเสื้อยีนเหมาะกับเสื้อสีขาวเหมาะกับเสื้อเชิ้ตอ่ะงานแต่งตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ครับทุกคนสำหรับ Chanel Platinum Egoiste แล้วก็สามารถหวังผลความติดทนของน้ำหอมตัวนี้ได้นะครับผมจะบอกว่าถ้าคุณจะเลือกน้ำหอมตัวนี้หรือคุณมีธีมงานแต่งที่เป็นสีครีมเป็นสีเบจหรือเป็นสีที่มีความมินิมอลเป็นสีที่อยู่ในโทนแบบ earth tone น่ะน้ำหอมตัวนี้จะตอบโจทย์มากอาจจะไม่ใช่ธีมงานแต่งที่มีความเปรี้ยวซ่านะครับผมดังนั้นถ้างานแต่งอันไหนอ่ะมีความสุภาพมีความหรูหรามีความที่จะต้องเจอผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยน้ำหอมตัวนี้เหมาะสมที่จะใช้ไปงานแต่งสำหรับ Chanel Platinum Egoiste ครับผมโอเคตัวต่อไปครับมาถึงสาวๆกันบ้างนะครับ ผู้หญิงนะครับผมจะบอกว่าน้ำหอมตัวนี้อาจจะไม่ใช่น้ำหอมที่ผมมีความรู้สึกว่าผมชอบหรือผมรักผมมีความรู้สึกว่าผมบอกคุณมาตลอดว่า Miss Dior Eau de Parfum เนี่ยผมชอบที่สุดก็คือ Miss Dior Eau de Parfum ปี 2017 ใช่ไหมแต่ตัวที่ผมจะแนะนำให้คุณไปงานแต่งก็คือตัวนี้ครับปิ้ง Miss Dior Eau de Parfum ตัวล่าสุดนี่แหละผมจำไม่ได้ว่าเป็นของปี 2021 22 ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่า Miss Dior Bopa ที่ออกมาล่าสุดตัวนี้ถามว่ากลิ่นมันถูกจริตผมขนาดที่ว่าผมชอบเท่าตัว Eau de Parfum 2017 ไหมก็ไม่แต่ คือ Miss Dior ก็คือ Miss Dior ทุกคน คือถ้าสมมุติว่า Chanel Platinum Egoiste เมื่อกี้นี้คุณนึกถึงผู้ชายที่มีความหล่อผู้ชายที่มีความภูมิฐานอะ Miss Dior Eau de Parfum ตัวนี้ก็คือนึกถึงผู้หญิงที่มีความแบบ เป็นลูกคุณหนู ผู้หญิงที่มีความหรูหราดูดี ผู้หญิงที่มีความอัธยาศัยดี และเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเป็นนะครับ แต่ว่าเป็นการแต่งตัวเป็นที่แบบ ถ้าเป็นตัวนี้มันจะมีความแตกต่างจากBlooming Bouquet อย่างหนึ่ง ถ้าสมมติว่าคุณเป็นสาวน้อยที่มีความน่ารักทีมงานแต่งที่มีความแบบลายดอกไม้ มีความแบบกระจุ๋มกระจิ๋มหรือเจ้าสาวอายุน้อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนแบบอายุไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่า Miss Dior Blooming Bouquet สามารถใช้ไปงานแบบนั้นได้ แต่ถ้าคุณอยากไปงานแต่งที่เจอกับผู้คนมากมายหลายส่วน แล้วก็มีผู้คนหลายระดับนะครับผม Miss Dior Eau de Parfum ตัวนี้ตัวล่าสุดโบผ้าเนี่ยก็สามารถใช้ไปงานแต่งได้ มันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความแบบดอกมุ้งดอกไม้ทุกคนเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้ แล้วก็มีความหอม มีความหวาน มีความวานิลาอยู่ในกลิ่นด้วย คือหลายๆกลิ่นในน้ำหอมตัวนี้มันทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีความหรูหรา ดูดีดูแพง แต่ก็ยังน่าเข้าหาอยู่ครับ และมีความติดกลิ่นแป้งๆในกลิ่นด้วย ความติดทนตัวนี้อยู่ในระดับที่น่าพอใจ ติดทนมากกว่า Miss Dior Blooming Bouquet แน่นอน 1,000,000% แต่ว่า ทำไมผมที่ต้องเลือกตัวนี้มาไม่ได้เลือกตัว 2017 ผมรู้สึกว่าตัว 2017 อ่ะมันมีความหนา มีความตึบเกินไปทุกคนถามว่าใช้ในงานแต่งได้ไหม ได้แน่นอนหรูหราแน่นอนดูดีด้วยแน่นอน แต่ว่าในเมื่อมันหาซื้อยากแล้ว ดังนั้นผมขออนุญาตแนะนำตัวนี้แล้วกันครับ เพราะว่ากลิ่นมันก็ไม่ได้แย่ไปกว่ากันสักเท่าไหร่ แล้วผมรู้สึกว่าถ้าคุณไปงานแต่งที่เป็นธีมสีชมพู เป็นสี nude nude เป็นสีที่มีความแบบชมพูพาสเทลอะไรเงี้ยก็ยังได้สำหรับตัวนี้ หรือเป็นงานแต่งที่เจ้าสาวเขาจัดในโรงแรมหรูหราหน่อย Miss Dior Eau de Parfum ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ครับ สามารถใช้ไปงานแต่งได้แน่นอน คุณจะเป็นคนที่มีความสวย เป็นคนที่มีความดูอัธยาศัยดีดูแพงดูหรูหรา แต่ก็น่าเข้าหาน่าคุยด้วยครับผมโอเค กลิ่นต่อไปนะครับผมขออนุญาตพูดถึงแบรนด์ไทยสักหน่อยเนาะก็คือแบรนด์ Souvenir Farm นั่นเองทุกคนในเมื่อพูดถึง Souvenir Farm แล้วมี 2 กลิ่นที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณใช้ไปงานแต่งเนาะผมจะบอกว่า 2 กลิ่นนี้มีกลิ่นหนึ่งที่เขาก็เห็นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าผมได้แบบโยนหินถามทางแบรนด์ Souvenir Farm ว่าเธอเนี่ยเธออยากจะให้น้ำหอมตัวไหนเป็นน้ำหอมที่ใช้ไปงานแต่งน้ำหอมของเธอเขาก็ร่ายมาประมาณ 4-5 ตัวเนาะแต่ว่าผมเอาจริง2ตัว ตัวนี้เขาก็แนะนำแต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมแนะนำเองนะครับผมพูดถึง Souvenir Farm แล้วขออนุญาตนะครับผมคุณสามารถเข้าไปร่วมเล่นเกมกิจกรรมจากทางเราได้อันนี้ประกาศเลยเนาะประกาศได้ไหม ต้องการจะแจ้งให้ทราบนี่ไงแจ้งให้ทราบอยู่ ก็คือคุณเข้าไปเม้นในโพสต์ชุมชนของผม หรือเม้นในคลิปนี้ก็ได้นะว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะติดตามช่อง Bankza Channel ครับผม เพื่อที่จะรับรางวัลเป็นน้ำหอม Souvenir Farm ขนาด 10 ml ฟรีทั้งหมด 3 รางวัลนะครับ เดี๋ยวจะจับรางวัลกัน ซึ่ง 1 รางวัลเป็นรางวัลที่ผมเป็นคน จัดให้เองส่วน 2 รางวัลทางแบรนด์เป็นคนบอกว่าเดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับผมนั่นก็คือรวมเป็น 3 รางวัลเนาะดังนั้นลองเล่นกิจกรรมนี้ดูนะครับผมเพื่อที่จะได้ชิงรางวัลครับแต่ว่าคนที่ชิงรางวัลเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ติดตามช่องผมแล้วก็เข้าไปติดตาม Instagram ของทางแบรนด์ซิเนียฟาร์มนะครับผมตัวแรกที่ผมรู้สึกว่าน้ำหอมของซิเนียฟาร์มที่มีความรู้สึกถึงความเป็นงานแต่งน้ำหอมที่ชื่อว่าปิ๊งซิเนียฟาร์ม Brooke Rose Parfum ครับทุกคนตัวนี้เลยทุกคนที่เขาเพิ่งออกมาใหม่เลยทำไมผมถึงรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นงานแต่งนั่นก็คือ อู้ทุกคน มันเป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่มีความใสมันเป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่มีความกังวานแต่ความใสความกังวานนั้นมากับกลิ่นที่มีความเย็นๆครับทุกคนเป็นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่ไม่ได้เหมือนกับน้ำหอมกลิ่นกุหลาบทั่วๆไปนะมันไม่ได้มีความเขียวปีมากคือน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะครับผมมันจะมีลักษณะหลายแบบนะครับซึ่งมันก็จะมีแบบที่เหมือนกับกุหลาบจริงมากมาทั้งกลิ่นก้านใบช้าชาใบก้านกิ่งซึ่งถามว่านั้นดีไหม มันก็ดีแต่ว่ามันจะมีความเขียวมีความกรีนนิดนึงในความรู้สึกส่วนตัวของผมหรือน้ำหอมกลิ่นกุหลาบบางกลิ่นอ่ะ blend มาแบบทำให้กลิ่นดูแก่อันนั้นก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่สำหรับ Brooke Rose ของซิเนียฟาร์มตัวนี้ ผมว่าเขาทำกลิ่นกุหลาบออกมาได้หรูหราดูดีดูแพงเหมาะกับธีมงานแต่งที่เป็นสีแบบสีออกพาสเทลหรือถ้าคุณอยากจะไปงานแบบงานแต่งที่เขาเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยถามว่าน้ำหอมตัวนี้มันมีความ green อยู่ในกลิ่นไหมด้วยความที่มันเป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบอ่ะผมว่าเขาก็ติด green มาให้นิดนึงเป็นกลิ่นของใบอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ใบที่หนักมากมันเป็นใบที่มากับกลิ่นเย็นๆมีความหรูหราครับน้ำหอมตัวนี้สามารถส่งเสริมงานแต่งที่เป็นธีมสีเขียวสีเขียวพาสเทลอย่างนี้ได้ดีมากๆทุกคนอยากให้คุณไปลองนะครับผมว่าน้ำหอมตัวนี้มีความรู้สึกว่าใช้ไปแล้วอ่ะมีความเย็นๆอยู่ในตัวด้วยมันมีความรู้สึกถึงความเป็น แป้งเย็นนิดนึงในกลิ่นอ่ะที่ผสมกลิ่นกุหลาบด้วยผมก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้เหมาะสำหรับไปงานแต่งที่เป็นทางการได้ชิลๆได้สบายได้จัดที่บ้านได้แต่งที่บ้านแต่งที่โรงแรมได้อันนี้เหมาะสมครับสำหรับกลิ่นต่อไปของซิเนียฟาร์มอันนี้เอาใจหนุ่มๆหน่อยตัวก่อนหน้านี้ถามว่าหนุ่มๆใช้ได้ไหมหนุ่มๆที่มีความน่ารักใช้ได้ครับแต่ตัวเนี้ยเป็นกลิ่นที่ผมมีความรู้สึกว่าสามารถใช้ไปงานแต่งได้และหนุ่มๆน่าจะชอบมีความหรูหราก็คือซิเนียฟาร์มที่ชื่อว่า Gentleman Iris ครับทุกคนสำหรับกลิ่นของ Iris น่ะมันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นแบบแป้งๆเป็นแป้งหอมๆนวลๆที่มีความหรูหราดูดีซึ่งน้ำหอมตัวนี้ เป็นอย่างนั้นเลยทุกคนกลิ่นของ Gentleman Iris นะครับเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นลิปสติกราคาแพงเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความหรูหรามากแล้วพออยู่บนร่างกายไปสักพักหนึ่งรอให้กลิ่นไอริสเขาทำงานอ่ะกลิ่นไอริสของน้ำหอมตัวนี้มีความเป็นผู้ดีมากๆทุกคนเหมาะที่จะใช้กับงานแต่งหลายแบบมากเอาจริงนะเสื้อของผมสีกรมท่าหรือแบบสีน้ำเงินสีอะไรเงี้ยก็สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้สีเทาประมาณนี้นะครับผมสามารถใช้ Gentleman Iris ได้หรือถ้าเป็นงานแต่งที่เป็นธีมสีแบบเขียวที่มีความเข้มๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ทุกคนเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีความหรูหราแล้วก็ดูดีมากคุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานแต่งตอนเช้า ผมว่าก็ได้อยู่แต่ถ้าจะให้ส่งเสริมบุคลิกจริงๆนะ งานแต่งช่วงกลางคืนที่ตอนกลางคืนมีการ after party ด้วยอ่ะตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกคน ดังนั้นนะครับผมคุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ ลากยาวตั้งแต่ความหรูหราช่วงที่แบบว่าไปงานกลางคืนแต่งตัวหรูหราไฮโซดูดีเข้าไปในงานแต่งนี้ใช่ไหมลากยาวจนกระทั่งถึงช่วงที่คุณ after party คุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ต่อได้เลยเป็นน้ำหอมของซิมเนฟาร์มอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำครับ ถ้าคุณอยากได้น้ำหอมกลิ่นไอริสที่หรูหราดูดี ดูแพงใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์ ตัวนี้ตอบโจทย์แบบ 100%ครับสำหรับ Gentleman Iris ครับผมโอเคกลิ่นต่อไปนะครับทุกคนมาถึงกลิ่นที่ หลายคนน่าจะมีความงงงวยว่าทำไมมันติดมาได้นั่นก็คือน้ำหอมของ Marc Jacobs ที่ชื่อว่าปิ๊ง Marc Jacobs Perfect Intense ครับ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าตระกูล Marc Jacobs Perfect มันมีหลายตัวใช่ไหม จริงๆ ผมชั่งใจมากระหว่าง Marc Jacobs EDT นะครับผมตัวล่าสุดอะแต่ส่วนตัวแล้วผมมีความรู้สึกว่าตัวนั้นถามว่าใช้เป็นงานแต่งได้ไหม ได้ครับ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความน่ารัก เป็นผู้หญิงที่มีความแบบอัธยาศัยดีใช้งานแต่งสีเขียวพาสเทล สีชมพูพาสเทล สีนวลนวลสีเหลืองๆอะไรเงี้ยสามารถใช้น้ำหอมตัวนั้นได้ แต่ถ้าเป็นงานแต่งที่ติดหรูนิดนึง และคุณเป็นเพื่อนเจ้าสาวหรือเป็นเจ้าสาวเองที่มีความเปรี้ยวมีความเผ็ดมีความเซ็กซี่ มีความรู้สึกว่าอยากจะเปิดตัวในงานให้มีความอล่างฉ่างหรือแต่งตัวโป๊ๆหน่อยเป็นงานแต่งเข้าใจปะ Marc Jacobs Perfect Intense ตัวนี้จะตอบโจทย์ครับ เพราะว่า มันเป็นกลิ่นที่เหมือนดอกไม้กลางคืนทุกคน ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ากลิ่นของ ดอกไม้กลางคืนเป็นอย่างไร ดอกราตรีเป็นยังไงอ่ะน้ำหอมตัวนี้จะให้ความรู้สึกแบบนั้น เป็นกลิ่นที่มีความลึกลับแต่ก็แฝงด้วยความเซ็กซี่ และมีความมีระดับอยู่ในกลิ่น และให้ความรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงที่มีความสูงส่งครับ เป็นกลิ่นที่หอมแบบลึกลับอ่ะ หอมแบบถามว่าเป็นกลิ่นที่มีความตะโกนไหม ผมว่ากลิ่นมันมีความตะโกนนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตะโกนที่แบบว่า เรี่ยราดมากเกินไปอ่ะ มันมีความหรูหราและดูดีอยู่ในกลิ่นทุกคน ถ้าคุณไปงานแต่งแล้วเขาให้คุณใส่ชุดสีแดง หรือสีไวน์แดงไวน์อะไรอย่างเงี้ย น้ำหอมตัวนี้สามารถให้ความรู้สึกอย่างนั้นได้ หรือถ้าเป็นงานแต่งที่เป็นสีทองเลยอะไรเงี้ยครับ น้ำหอมตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกคน อีกนัยหนึ่งก็คือถ้างานแต่งนั้นอ่ะเป็นงานแต่งของต่างประเทศที่ตอนนี้เขามีดราม่าเรื่อง การแต่งตัวของยาย่าอุรัสยาที่เป็นงานแต่งของหมากคิม คือดราม่าอ่ะบางทีอ่ะ คนเขียนข่าวว่าดราม่ามีคนดราม่าอยู่3คนอะไรเงี้ยก็เป็นดราม่าแล้วแต่คนชมประมาณ100อะไรเงี้ยงงปะนั่นแหละ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเป็นงานแต่งที่เขาไม่ได้มานั่งซีเรียสเรื่องเนี้ยคุณสามารถใส่เสื้อสีเข้มไปได้ใส่ชุดเดรสสีแบบ สีเข้มสีน้ำตาลเข้มสีดำอะไรไปได้ ซึ่งจริงๆแล้วงานแต่งที่ต่างประเทศอะสีดำเป็นสีปกติเพราะเป็นสีสุภาพนะครับ คุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ทุกคนลึกลับดูดีมีเสน่ห์เซ็กซี่แบบมีระดับ Marc Jacobs Perfect Intense ครับผมโอเคครับกลิ่นต่อไปนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าเหมาะสมและสามารถใช้ไปงานแต่งได้นั่นก็คือน้ำหอมของ Giorgio Armani ที่คนเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือแจ็คสันหวังนะครับผมที่ชื่อว่า Giorgio Armani Cry the Oolong Eau de Toilette ครับตัวเนี้ยทำไมผมรู้สึกว่ามันสามารถใช้ไปงานแต่งได้นั่นก็คือ เขาเปิดตัวมาได้กลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็น citrus ครับ มีความรู้สึกถึงความโปร่ง ความสบาย ความใสของกังวานในช่วงแรก แต่ก็มีความแบบ รู้สึกถึงความเป็นทางการอยู่ในกลิ่นด้วย เป็นกลิ่นที่มีความหรูหรา แต่ไม่ใช่กลิ่นที่มีความตะโกนมากครับ แล้วพอมันอยู่บนร่างกายไปสักพักหนึ่ง เขาจะเริ่มโชว์กลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นใบชาทุกคน ดังนั้นถ้างานแต่งที่คุณจะไปอ่ะ เป็นงานแต่งช่วงกลางวัน งานเช้าอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ หรืองานแต่งที่มีธีมเป็นสีครีม สีเหลือง สีเขียวพาสเทล สีที่ออกไปในโทน earth tone earth tone ที่มีความสีอ่อนๆหน่อยอ่ะ กลิ่นนี้จะตอบโจทย์มากทุกคน คุณสามารถใช้กลิ่นนี้ไปงานเช้าในงานแต่งงานได้สำหรับงานคืนนะครับผม ตัวนี้ถ้ามี after party อาจจะสู้เพื่อนไม่ได้นะครับผม ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะหาน้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งที่มีความชิลมีความสบายใช้งานง่าย ใช้ได้ระหว่างวันงานเช้า ถ้าเขาไม่ได้จัดที่งานแบบที่มีงานที่เป็นห้องแอร์เป็นงานที่แบบว่าโล่งๆนิดนึงอ่ะหรือบ้านของเจ้าสาวเจ้าบ่าวเขาไม่ได้ติดแอร์ ตัวนี้สามารถใช้ได้ครับ เพราะว่ามันจะไม่รบกวนใคร ไม่ทำให้ใครมึนหัว และไม่ทำให้คุณรู้สึกอบอ้าวในช่วงกลางวันครับ ใช้ได้ดีในงานแต่งช่วงกลางวัน และเป็นสีพาสเทลที่มีสีอ่อนสำหรับ Giorgio Armani The Oolong Eau de Toilette ครับน้ำหอมตัวนี้ถ้าให้ผมแนะนำว่ากลิ่นประมาณไหนอ่ะคุณไปลองดมกานิเย่สีเหลืองดู มันเป็นกลิ่นประมาณนั้นทุกคน เหมือนครีมกานิเย่สีเหลืองอ่ะ ดังนั้นอ่ะ ถ้าคุณชอบกลิ่นของครีมกานิเย่สีเหลืองอ่ะ คุณจะชอบน้ำหอมตัวนี้ และสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ในชีวิตประจำวันได้ และงานแต่งช่วงกลางวันผมแนะนำครับ ชิลหอมโล่งโปร่งสบายครับผม โอเคกลิ่นต่อไปนะครับผมนั่นก็คือน้ำหอมของแบรนด์ Diptyque ทุกคน ซึ่งผมอ่านชื่อเขาไม่ออกอ่ะมันชื่อว่า Le Eau P หรือเปล่านะครับผมตัวนี้ผมได้มาสักระยะแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้รีวิว แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้เหมาะสำหรับการไปงานแต่งทุกคนเป็นอย่างไรนั้นปิ้ง โอ้ทุกคน คือน้ำหอมตัวนี้ ผิวเผินนะ ตอนแรกอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกับ Diptyque Fleur de Peau นะครับผม มันมีความเป็น Fleur de Peau ตอนแรกอ่ะ แต่ว่ามันเป็น Fleur de Peau ที่ตัดความหืน ความแบบเป็นมวลหนักๆของกลิ่นนั้นลงไปทุกคน ถ้าคุณเคยดม Fleur de Peau อ่ะมันเป็นกลิ่นของมวลดอกไม้ ซึ่งมันจะมีความแบบอึนๆมึนๆของกลิ่นนิดนึงอ่ะ แต่งตัวโบโบสามารถใช้ Fleur de Peau ได้ แต่ว่า น้ำหอมตัวนี้เขาจะเป็นกลิ่นของดอกไม้เหมือนกันทุกคน แต่เป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความใส เป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความกังวานมากกว่า และก็มีความรู้สึกถึงความเป็นแบบ มีความเป็นมัดมัดอ่ะทุกคน ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง แล้วผมไม่ได้ดูโน้ตด้วยนะว่ามันมีกลิ่นของมัสไหม แต่มันให้ความรู้สึกความเป็นกลิ่นแบบกลิ่นที่ดมแล้วอ่ะ รู้สึกถึงความเป็นคนที่มีความสูงสัก คนที่มีความติดเซ็กซี่เล็ก ๆ แต่ไม่ได้โปมาก คนที่มีความรู้สึกถึงความแบบหรูหราดูดีดูแพง แล้วก็ยังคงเป็นกันเองอยู่นะครับผมน้ำหอมตัวนี้เหมาะกับงานที่ถ้าเป็นงานแต่งนะครับ ตัวนี้จะต้องเป็นงานแต่งที่มีความหรูหรา มีธีมที่ดูดีนิดนึง อาจจะเป็นธีมที่เป็นสีทอง สี rose gold สีครีม หรือสีที่ไม่ฉูดฉาดจนเกินไป เป็นกลิ่นพาสเทลที่ออกแนวธรรมชาติหน่อย พอจะเข้าใจในกลิ่นนะครับ เนื้อกลิ่นจะเป็นประมาณนี้ทุกคน คุณสามารถลากชุดสีขาวหรือชุดสีทองใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ หรือแม้แต่เจ้าสาวเองนะครับผมสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ทุกคน คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีความหรูหราดูดีดูแพง เป็นผู้หญิงที่มีความน่ารักอัธยาศัยดี เป็นผู้หญิงที่มีความสูงสักแต่ก็สามารถคุยได้ไม่ได้เข้าถึงยากจนเกินไปครับ นี่คือน้ำหอมของ Diptyque ที่ชื่อเลอเป็นสักอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้อยู่แล้วนะครับผมหรูหราดูดีดูแพง ถ้าคุณรู้สึกว่า Diptyque Fleur de Peau อ่ะ มันจะมีกลิ่นบางอย่างที่มีความมึนหืนมีความหนักๆมีความตึบๆอ่ะ แล้วอยากจะลดกลิ่นนั้นลงอยากให้เป็นกลิ่นที่มีความแบบเป็นแป้งหอมๆหวานๆแล้วก็มีความนวลๆอ่ะ ตัวนี้จะให้ความรู้สึกแบบนั้นครับผมรู้สึกว่าตัวนี้ใช้งานง่ายกว่า รับรองคุณจะชอบกลิ่นนี้และคนในงานจะรักกลิ่นนี้ครับเพราะว่ามันดูดีมากๆผมแนะนำสำหรับเจ้าสาวนะกลิ่นนี้ดูดีสุดๆครับผมกลิ่นต่อไปครับผมโอเคมาถึงกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่พูดถึงงานแต่งแล้วผมอยากจะแนะนำให้คุณใช้ไปแล้วก็คือปิ๊ง Montblanc Signature ครับทุกคนก็คือ Montblanc ที่เป็นขวดสีขาวๆตัวนี้นะครับทำไมผมรู้สึกว่าตัวนี้เหมาะสำหรับไปงานแต่งผมมีแบบขวดแบ่งแยกด้วยนะ Montblanc Signature ครับ1 2 3ปึ้ง คือถ้าคุณอยากได้น้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งอะที่มีความหวานแบบจัดเต็มแต่ความหวานนั้นอะมีความนวลๆมีความดูดีมีความเป็นผู้ดีอยู่ในกลิ่นน่ะและสามารถใช้ไปงานแต่งได้โดยที่เสริมเสน่ห์ให้คุณเป็นคนที่มีความน่ารักน่าคุยด้วยหรือคุณจะไปตกคู่ในงานแต่งสักทีนึงเป็นเพื่อนเจ้าสาวแล้วมี feel แบบว่าฉันยังโสดอยากจะให้ผู้ชาย attention ฉันแล้วรู้สึกว่าฉันเป็นคนน่าเข้าหาเป็นคนน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มอะ Montblanc Signature ตัวนี้ให้ความรู้สึกอย่างนั้นได้ครับถ้างานแต่งนั้นเป็นสีชมพูคุณจะนึกถึงกลิ่นนี้ทันทีทุกคนสีชมพูสีครีมอ่ะผมแนะนำให้ฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปนะครับผมเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความสุภาพไหม มันก็สุภาพได้แต่ก็เป็นความสุภาพที่ยังมีความน่ารักอยู่ไม่ใช่ความสุภาพที่มีความเซ็กซี่แบบจัดเต็มเหมือนตัวนี้ถ้าเป็นงานที่มีความเซ็กซี่จัดเต็มอ่ะผมแนะนำตัวนี้แต่ถ้าถามว่าคุณเป็นคนที่มีความโป๊ะๆหน่อยอ่ะอยากจะแต่งตัวเซ็กซี่วับแวมแล้วใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ไหมได้นะครับทุกคนคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่แต่ก็ระเบิดความน่ารักเป็นความ contrast ของกลิ่นในระดับหนึ่งแต่ก็ทำให้คุณดูดีได้ครับทุกคนเพราะว่าช่วงหลังๆของน้ำหอมตัวนี้ความน่ารักความกระปุกกระปิกของมันอะจะค่อยๆลดลงและกลายเป็นคนที่มีความออกแนวเซ็กซี่เล็กๆในกลิ่นครับเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่พอพูดถึงงานแต่งแล้วผมจะแนะนำให้สาวๆใช้ไปงานแต่งนะครับผมงานแต่งสีชมพูใช้ได้งานแต่งสีครีมใช้ได้งานแต่งสีพาสเทลใช้ได้หรือแม้แต่ตัวเจ้าสาวเองก็สามารถใช้ Montblanc Signature ได้ทุกคนโอเคถ้าพูดถึง Montblanc แล้วขออนุญาตไปถึงอีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งจะรีวิวได้ไม่นานครับก็คือ Montblanc ที่ชื่อว่า Montblanc Explorer Platinum ทุกคนนั่นก็คือน้ำหอมตัวนี้นะครับผมเพิ่งจะรีวิวแบบเต็มไปถ้าใครอยากชมก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมตัวนี้ทำไมผมถึงรู้สึกว่าสามารถใช้ไปงานแต่งได้1 2 3หอมทุกคนเป็นกลิ่นที่มีความหรูหรามากเป็นกลิ่นไม้ที่มีความชัดเจนในความเป็นไม้มันก็เลยทำให้น้ำหอมตัวนี้ โดยหลักโดยรวมเป็นน้ำหอมกลิ่นไม้เป็นน้ำหอมกลิ่นไม้ที่มีความนัวๆเป็นน้ำหอมกลิ่นไม้ที่เจือความรู้สึกถึงความแบบ หรูหราเข้ามาในกลิ่นได้อะทุกคนคือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะมันมีความเป็นไม้มันเป็นกลิ่นที่มีความหรูหรามากเป็นกลิ่นที่มีความสุขุมมากเป็นกลิ่นที่มีความดูดีมากดังนั้นถ้าคุณเป็นเจ้าบ่าวเองที่ธีมงานแต่งเป็นสีน้ำตาลเป็นสีเขียวมะกอกหรือแม้แต่งานแต่งที่คุณใส่เสื้อสีเทาไปได้สีน้ำตาลไปได้ใส่สูทสีเข้มไปได้อะน้ำหอมตัวนี้จะสามารถใช้ได้ทุกคนเป็นน้ำหอมที่ผมว่ามีความสุขุมนุ่มลึกแล้วก็หล่อมากทุกคนถ้าคุณฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปงานแต่งนะคุณจะกลายเป็นคนที่มีความภูมิฐานคุณจะกลายเป็นคนที่มีความหล่อคุณจะกลายเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่ดูดีมากๆเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าใครสักคนจะไปงานแต่งอ่ะผมจะแนะนำให้เขาใช้กลิ่นนี้นะครับผมเพราะว่ามันดูดีดูหอมดูแพงและราคามันน่ารักมากนะครับผมเป็นอีกกลิ่นหนึ่งของมองบลองอยู่ตรงไหนวะสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับผมที่อยากจะแนะนำให้คุณใช้ไปงานแต่งครับไปลองดูครับทุกคนโอเคใกล้จะหมดแล้วครับทุกคนกลิ่นต่อไปนะครับเอาใจสาวหรืองานแต่งที่มีความหวานหวานมากนะครับผมถ้างานแต่งนั้นอ่ะคุณรู้ว่าเจ้าสาวอ่ะชอบสีชมพูทีมงานเป็นสีชมพูแล้วก็งานนั้นอ่ะตกแต่งประดับไปด้วยแบบเขาเรียกว่าไงดอกกุหลาบอ่ะนี่เลยครับทุกคน Narciso Rodriguez for Her Fleur Musk ครับตัวนี้นะครับปิ้งเป็นตัวที่ผมแนะนำให้คุณใช้ไปงานแต่งที่มีความหรูหราและติดกลิ่นกุหลาบครับจะเป็นอย่างไรนั้น ทุกคน กลิ่นนี้มันให้ความรู้สึกความสดชื่นแบบดอกไม้นะครับเขาให้กลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นกุหลาบครับเป็นกุหลาบที่มีความใสๆเป็นกุหลาบที่มีความกังวานเป็นกุหลาบที่มีความดูดีจะบอกว่าน่ารักก็น่ารักจะบอกว่าเซ็กซี่ก็เซ็กซี่จะบอกว่าหรูหราก็หรูหราเป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่ดูดีดูแพงนะครับผมและ signature ของ Narciso Rodriguez ก็คือไม่ว่าน้ำหอมตัวไหนของเขาอ่ะผลรวมสุดท้ายอ่ะจะกลายเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นของมัสทุกคนซึ่งน้ำหอมตัวนี้นะสุดท้ายก็จะกลายเป็นกลิ่นมัสที่รวมกับกลิ่นของกุหลาบจางๆบางๆครับเป็นกลิ่นที่หอมดูดีมากๆสำหรับใครที่จะไปงานแต่งที่เป็นธีมสีชมพูสีชมพูอ่อนก็ได้สีชมพูเข้มก็ได้และธีมงานแต่งนั้นอ่ะประดับประดาไปด้วยดอกไม้ยิ่งถ้าดอกไม้ในงานนั้นเป็นดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ย น้ำหอมตัวนี้จะเหมาะมากนะครับผมเหมาะสำหรับงานกลางคืนที่เป็นงานโรงแรมหรือเป็นงานที่มีความหรูหราหน่อยคุณอาจจะได้พบเจอกับคนมากหน้าหลายตาคนอายุเท่าๆกันก็ได้เจอคนอายุมากกว่าก็ได้เจอหรือคนที่มีความแบบ มีวุฒิภาวะมีวัยวุฒิอ่ะ คุณก็สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ไปได้ เป็นกลิ่นที่ดูดีมากๆ และก็ติดความเซ็กซี่ในกลิ่นได้ ดังนั้นถ้าเป็นงานแต่งที่เจ้าสาวเป็นคนแซ่บๆ หรือคุณเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่มีความแซ่บมีความเซ็กซี่แต่ก็ติดหรูอะไรเงี้ย และหลังจากงานแต่งอ่ะ มันมีงาน after party เลยอ่ะ ตัวนี้เลยทุกคนสามารถใช้ในงานแต่งปกติได้ สามารถใช้ในงานแต่งที่มี after party ได้ คุณจะเป็นดาวเด่นในงาน คุณจะเป็นกุหลาบที่สวยมากๆของงานครับ ดังนั้นนะครับผมธีมงานแต่งที่เป็นสีชมพูประมาณนี้ หรือเป็นสีชมพูเป็นสีที่มีความแบบหวานๆหน่อย คุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้นะครับผมยิ่งถ้าคุณแต่งตัวที่เป็นลายดอกกุหลาบอ่ะ 100%ทุกคน ตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆครับ โอเคครับ ถ้าคุณรู้จักช่องผมดี คุณจะรู้ว่าน้ำหอมตระกูลซีเป็นน้ำหอมที่ผมลองมาแทบจะหมดแล้ว แต่มีแค่กลิ่นเดียวจริงๆ ที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจและก็ชอบนั่นก็คือซีที่ชื่อว่า ซีฟิโอริทุกคน 1 2 3 ปิ้ง อู้ทุกคนถ้าพูดถึงงานแต่งนะ ผมรู้สึกว่าซีฟิโอริเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้ ให้ความรู้สึกถึงความเป็นวานิลา ถ้าคุณอยากได้กลิ่นน้ำหอมที่มีความเป็น floral เป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกเจือความเป็นกุหลาบ และมีความเป็นวานิลาหวานๆด้วยมีกลิ่นบางอย่างที่หอมหวานเหมือนกับ honey เหมือนกับน้ำผึ้งอ่ะ ผมรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้ตอบโจทย์แบบนั้นมากทุกคน มันเป็นความหอมที่ให้ความเป็นวานิลาที่ขั้นกว่า Montblanc Signature เมื่อกี้นี้ คือ Montblanc Signature อ่ะมันจะมีความนวลๆของกลิ่น มันจะมีความ เป็นสาววัยเยาว์อยู่อ่ะ แต่ซีเฟอรีอ่ะถามว่ามันเป็นผู้หญิงวัยเยาว์ไหม มันก็ไม่ได้โตมากจนเกินไปทุกคน แต่เป็นกลิ่นที่มีความหรูหรามาก เป็นกลิ่นที่มีความดูดีมาก เป็นกลิ่นที่มีความดูแพงมาก เป็นกลิ่นวานิลาที่เจือมากับกลิ่นที่มีความหอมหวานที่เหมือนกับกลิ่นของน้ำผึ้งตามที่ผมบอกไว้ข้างต้นทุกคน แต่ก็ให้ความรู้สึกถึงความเป็นแบบ เอาจริงนะ มันมีความ citrus เล็กๆในกลิ่นด้วย แต่ความ citrus นั้นอ่ะ ถูกรวบรวมมากับกลิ่นของความเป็นวานิลา มีความหอมหวานสุดๆทุกคน ถ้างานแต่งนั้นอ่ะ เป็นงานแต่งที่มีธีมสีชมพู สีโอโรส สีพาสเทลอะไรเงี้ย ผมว่าน้ำหอมตัวนี้สามารถใช้ได้ เป็นกลิ่นที่ดีมากๆ ไปงานแต่งรับรองคุณจะต้องเป็นดาวเด่น อยากจะได้คู่ในงานแต่งในเมื่อฉันโสดอยู่แล้ว ฉันจะไปงานแต่งแล้วอาจจะต้องเจอคนที่โสดเหมือนกันอะไรเงี้ย ตัวนี้ตอบโจทย์และแม้กระทั่งเจ้าสาวเองก็สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ครับ โอเค ตัวสุดท้ายทุกคนปรบมือ คุณจะสังเกตว่า energy ผมเริ่ม drop เพราะว่ามันร้อนนะครับผมแล้วก็ผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบแต่งตัวเรียบร้อยเบอร์นี้ขนาดเรียบร้อยนะยังโป๊ขนาดเนี้ย <laughs> แต่ผมจะบอกว่าอ่ะโอเค ในเมื่อ energy เริ่ม drop ก็ถึงตัวสุดท้ายพอดีทุกคน ตัวสุดท้ายที่ผมแนะนำในคลิปที่เหมาะสำหรับไปงานแต่งนะคือน้ำหอมของ Chanel ครับ เป็น Chanel ที่ชื่อว่า Chanel Coco Mademoiselle Eau de Parfum ครับทุกคนปิ้ง สำหรับ Coco Mademoiselle อะ แทบจะไม่ใช่น้ำหอมที่จะต้องมารีวิวกันแล้วอะ คือถ้าคุณจะไปงานแต่งสักงานนะ ที่เป็นงานสังคมที่ต้องเจอกับผู้ใหญ่ต้องเจอกับมาดามต้องเจอกับคนมากหน้าหลายตาต้องเจอกับคนที่มีความมีระดับแล้วก็ดูแพงมากๆอะ Chanel Coco Mademoiselle ตัวเนี้ย จะทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่มีความหรูหราดูดีดูแพงนะครับผมคุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ในงานที่ เป็นสีชมพูได้เป็นสีโอโรสได้เป็นสีแบบ แดงก็ยังได้ครับมันเป็นน้ำหอมที่ผมมีความรู้สึกว่าผมดมไปแล้วอ่ะผมรู้สึกถึงความหลากหลายในกลิ่นครับทุกคนคือหลายๆกลิ่นอ่ะผมอาจจะพูดได้ว่าน้ำหอมตัวนี้เป็นสีชมพูนะเป็นสีพาสเทลนะ แต่ Chanel Coco Mademoiselle อ่ะ มันเป็นน้ำหอมที่มีความสีทองทุกคน มันเป็นกลิ่นที่มีความหรูหราดูดีดูมาดามมากอ่ะถ้างานนั้นอ่ะคุณต้องเจอกับคนที่ไฮโซโก้หรูอ่ะ น้ำหอมตัวนี้จะตอบโจทย์มากเพราะว่าน้ำหอมตัวนี้มีความหรูหรามากครับทุกคนมันเป็นกลิ่นที่ดมไปแล้วใช้ไปแล้วมีความรู้สึกถึงความเป็นมาดามใช้ไปแล้วรู้สึกถึงความที่มีความสูงสักดังนั้นถ้าคุณต้องไปเจอคนที่มีความแบบสูงสักนิดนึงหรือเจอคนที่มีระดับแต่งตัวแบรนด์เนมทั้งงานเป็นงานที่แบบว่าไม่ใช่งานใหญ่แน่นะวิคืองานนี้ต้องเป็นงานใหญ่นะครับผม
Uh-oh.
งานธรรมดาธรรมดาผมว่ามันจะดูหนักเกินไปถ้าคุณอยากจะใช้น้ำหอมที่มีความหรูหราดูดีดูแพงมีความอีโก้จัดนิดนึงคือเจ้าสาวเจ้าบ่าวของงานนี้ จะต้องเป็นคนที่มีความแบบหรูหราดูมีความแบบเป็นทางการนิดนึงอะแต่ทางการในที่นี้หมายถึงว่าทั้งทางการในงานแล้วก็ตัวเขาเองมีความเป็นทางการหน่อยนะ ตัวนี้จะตอบโจทย์ครับคุณจะกลายเป็นมาดามที่สวยคุณจะกลายเป็นมาดามที่มีความเซ็กซี่คุณจะเป็นมาดามที่มีความมีระดับน้ำหอมตัวนี้สามารถใช้ในเสื้อผ้าที่แบบ ผมว่างานแต่งงานที่มีความกระจุ๋มกระจิ๋มแบบมีความแบบน่ารักน่ารักเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับน้ำหอมตัวนี้นะมันเหมาะกับงานที่มีความทางการมากๆหรืออีกในหนึ่งนะครับทุกคนงานแต่งในน้ำหอมตัวนี้คุณจะต้องให้เกียรติเจ้าของงานมากผมรู้สึกส่วนตัวนะว่า Chanel Coco Mademoiselle น่ะมันไม่ใช่กลิ่นที่เพื่อนจะไปงานแต่งเพื่อนเก็ตปะมันเป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกว่าเราจะไปงานแต่งเจ้านายเราจะไปงานแต่งของใครสักคนที่เขามีความมีระดับขึ้นมาอาจจะสนิทไหมสนิทบ้างอาจจะไม่ได้สนิทมากจนกระทั่งแบบกอดคอกันอะไรเงี้ยคุณสามารถใช้ Chanel Coco Mademoiselle ได้ครับมันจะให้ความรู้สึกอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆรักกันมากๆผมว่าน้ำหอมตัวนี้มันมีความหรูหราแบบ เกินไปนิดนึงก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับน้ำหอมที่เหมาะสำหรับงานแต่งครับทุกคนปรบมือครับ ผมจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมร่ายยาวมาทุกกลิ่นนะมันเป็นบรรทัดฐานส่วนตัวในความคิดของผมส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะหอมอะไรบนโลกใบนี้คุณก็สามารถใช้ไปงานแต่งได้นะครับผมเพียงแค่ว่าคุณสเปรย์ให้มันถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะและก็เอาไป adapt ใช้ให้ถูกต้องเช่นถ้าสมมติว่ามันเป็นงานกลางวันคุณอาจจะใช้กลิ่นที่หนักไม่ได้เอากลิ่นที่มีความ เบาๆบางๆใสๆอย่าง Miss Dior Blooming Bouquet อะไรเงี้ยก็สามารถใช้ไปงานกลางวันได้นะอันนี้พูดตามตรงอะแต่ถ้าสมมติว่าคุณจะไปงานกลางคืนแล้วมี after party อ่ะคุณก็อาจจะใช้กลิ่นที่มีความเซ็กซี่มากขึ้นมีความแบบมวลของกลิ่นแรงมากขึ้นเพื่อส่งเสริมให้คุณเป็นจุดเด่นได้ครับในงานและสำหรับน้ำหอมกลิ่นไหนที่ผมเลือกมาในวันนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเห็นด้วยคุณก็สามารถคุยกันได้เมนกันได้หรือคุณไม่เห็นด้วยคุณสามารถ discussion กันได้คุยกันได้เพื่อที่จะให้สังคมของเราเป็นสังคมที่น่าอยู่มาคุยกันมาดีเบตกันด้วยคำพูดที่ดูดีไม่ใช่มาแบบว่าห้วนๆนะครับผมบอกไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วถ้าใครมาห้วนใส่ผมก็ห้วนกลับนะครับผมโอเคไหมดังนั้นผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณสามารถใช้น้ำหอมไปงานแต่งได้ไม่มากก็น้อยทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณอยากใช้อะไรใช้แค่ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและเป็นกลิ่นที่คุณชอบก็โอเคแล้วสำหรับงานแต่งงานครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน